มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
อาด้วย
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 มายัง
มายัง
หาอะไรต่อได้
ไทยเราได้
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ไม่เคยขัดอะไรกันเลยเนาะ
อาจารย์อยากรู้ว่า
ไม่ขัดพอเฮ้ยอาจารย์ทำอะไรไม่มีเลย
ผมชอบอ่ะ
นั่งสนุกกันซะงั้น
ชอบก็อยากรู้ว่าจะไปจบที่ตรงไหนอาจารย์
อยากรู้ว่าจบตรงไหนใช่ไหม
อาจารย์ใจเย็นๆสิครับ
ไม่ขัดไม่อะไรมันก็นี่อาจารย์ก็จะซ้ำอยู่อย่างเงี้ย
มันเด็กมันเคารพนับถือมันก็ทำที่อาจารย์บอก
ใคร
เนี่ยสอง
ไม่ใช่ใครแนะนำให้ทำผมแบบนี้ใคร
อาจารย์
รีบไปแก้เท่าไหร่นะ
ทำไมคะอาจารย์
อาจารย์ไม่ชอบ
ไม่ชอบสีผมแบบนี้ชอบผมดำ
ชอบแบบนี้อย่างเงี้ย ชอบดำๆได้ไหม
เธอไปจงไปไปซะนี่ อุ้ย เขาชอบแบบนั้น
ไปเธอไปจงไปไปซะไปให้ไกลๆเจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก
เอาบ้านก่อน
ลามมาบ้านคนอื่นตลอด
ได้ข่าวอะไรไม่ได้
วันก่อนแต่งตัวเซ็กซี่ทักแม่วันนี้แต่งตัวเซ็กซี่กลับบ้าน แม่บอกว่าสัก3 ทุ่มกระหน่ำโทรหาหน่อยนะอยากนอนอย่างเงี้ย บอกอย่างนั้น
นั่นก็ชอบอาจารย์ พวกนี้รู้อะไรไม่ได้เลยเสร็จยัง อ้าวท่องตามอาจารย์ผู้หญิงก่อนนะ
ค่ะ
กล้วยตานี
กล้วยตานี
ปลายหวีเหี่ยว
ปลายหวีเหี่ยว
น้ำไหลเชี่ยว
น้ำไหลเชี่ยว
ปลายหวีหัก
ปลายหวีหัก
เหลือหวีเดียว
เหลือหวีเดียว
หิ้วหวีไป
หิ้วหวีไป
หิ้วหวีมา
หิ้วหวีมา
ทีนี้ท่องแบบเร็วๆกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวปลายหวีหักเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาเร็ว
กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวหิ้วหวีหักหิ้วไปหิ้วหวีมากล้วยตานีไปหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวหิ้วหวีหักหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาน้ำไหลนีไปหวีเดียวเพื่อ
นะเหลือหวีเดียวหายเหลือหวีเดียวหาย
ใช่
เอาใหม่เร็วๆ
แล้วเมื่อกี้มั่วด้วยกล้วยตานีเดินไปอะไรมั่วมาก
โอเคเอาใหม่ค่ะ
เอาใหม่
1 2 3กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวหิ้วไป
น้ำไหลเชี่ยวหายไปไหนน้ำไหลเชี่ยวเอาใหม่ดีๆ
1 2 3
ผิดทำโทษนะผิดทำโทษเลยนะ
กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวหิ้วหวีหักหิ้วหวีไป
แน่ อย่านะอาจารย์หยิกนะ
เฮ้ย
ได้เปล่า
ได้ค่ะ
เอาท่อง
กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยว
ปลายหวีหัก
ไปหวีหักหิ้วหวีไปเดี๋ยวมือทำไมเราเร็วจัง
ช่วยหยิกช่วยกันหยิก
ช่วยหยิก
คนละครอบครัวครับคุณออกไหม รวยก็รวยมีร้านทำไมไม่เอาเวลาไปทำผมให้ดีวะ ถามจริงทำผมอย่างนี้จริงๆนะ
ชอบ
เอาเร็วกล้วยตานี
กล้วยตานีไปไปเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวไปไปหักหิ้วไป
เหลือหวีเดียวหาย
หวีเดียว
กล้วยตานีไปไปเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วไปหิ้วมา
ไปหวีหักหาย ได้อะหน้าลืมละเมียไม่ได้ไม่เป็นไรเอาผัว จ้องตาเมียไว้ น้ำหยดลงหิน
น้ำหยดลงหิน
แลบลิ้นเลียหิน
แลบลิ้นเลียหิน
ท่องเร็วๆน้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหิน
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหิน
เร็วๆสิ
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหิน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 
นี่แหละดีนะได้ลิ้นช่วยเนี่ย
โอ้ยอาจารย์เปียกหมดแล้วเนี่ย
เปียกอะไร
น้ำลายเขากระเด็นใส่หน้าหนูหมดแล้ว
ดีมากสองคนดีมาก
ครับอาจารย์
กลับไปเลยแล้วจะมีลูกเพิ่ม
เฮ้ย
หมดเวลาหมดเวลา
อาจารย์
อะไร
หมดเวลาแล้วค่ะ
หมดเวลาหมดเวลากลับเลยครับ
ไม่เสร็จหนูยังไม่ได้ลูก
ไม่ได้แล้วอาจารย์คือเวลาก็คือเวลา
ใช่
แค่30 นาทีแค่นั้นพอ
หมดเวลากลับออกจากร้านของฉันไป Get out
ออกไป
Pick up pick up pick up
ยืนขึ้น
แล้วต้องเสียสตุ้งสตังอะไรไหมอาจารย์
เอาเขาไล่แล้วเขาไล่แล้ว
อะไรตัวเองไปสิ
ไปสิ
ท่องไปด้วยท่องไปด้วย
ไปไปเหี่ยวพี่ไปหักไป
เอาล่ะถึงเวลาเราจะหาแหวนของเราละ
จัดการเลยนะ
ใครวะน่ะใครวะน่ะ
สวัสดีครับอาจารย์เมธา คืออาจารย์มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
คืออาจารย์อยากจะให้เองเนี่ยไปช่วยย้ายบ้านให้อาจารย์หน่อยอาจารย์จะเปลี่ยนบ้านเฮ้ย รีบพูดมาเนี่ย
ทำไมครับผมพูดอะไรผิดครับ
อาจารย์ต้องถามดิมีอะไรให้อาจารย์ช่วยไหม
อ๋อเมื่อกี้ผมพูดว่า
อาจารย์มีอะไรให้ผมช่วยไหม
อ๋อขอโทษอาจารย์ครับคือผมรีบมากครับร้อนรนคือผมอยากให้อาจารย์ช่วยผมหน่อยครับ
ทำอะไรอ่ะ
เพราะตอนนี้ผมก็ทำธุรกิจใหม่เปิดธุรกิจใหม่ครับ
เดี๋ยวนี้ทำธุรกิจกันเยอะนะครับธุรกิจหน้าใหม่
ครับ
เสียหน้าใหม่อะไรพวกนี้
ใช่ครับ และทีนี้คือธุรกิจที่ผมทำก็คือทำธุรกิจแมส ทุเรียน
แมสอะไรนะ
แมสทุเรียน
มันเป็นยังไงอ่ะ
อาจารย์อยู่คนเดียวปะ
คนเดียว
เหรอ
อ่ะทำธุรกิจอะไรมาให้อาจารย์ดูดิ
อาจารย์อยู่คนเดียวจริงๆนะ
อยู่คนเดียว
แน่นะ
เออ
อะไรวะ
เอ็งเห็นอะไรวะ
ฮะ อาจารย์เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม
เอ็งเห็นอะไร
ข้างๆอาจารย์อะ
ไหน
ตกลงอาจารย์อยู่กับใครอะ
อยู่คนเดียว
แล้วเนี่ย
ไหน
เนี่ย นี่อาจารย์
ไอ้นี่ก็ไม่เห็นสักที ไอ้พาตะแวงไปด้วยเนี่ย อะไรเนี่ยฮะ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวัสดีครับน้ำ
สวัสดีค่ะ
คือพี่อยากได้น้ำผลไม้ดีโด้ คือตอนนี้มีรสชาติอะไรใหม่บ้างอะแนะนำให้พี่บอกว่าเนี่ย
นี่เลยค่ะดีโด้รสส้มสายน้ำผึ้งสดชื่นสะใจทำให้คุณพี่เนี่ยดื่มดับกระหายได้ทันทีทุกที่ทุกเวลาค่ะ
ดีน่าดื่มจังเลย
นี่มีข่าวดีมาบอกด้วยนะคะดีโด้เนี่ยฉลองแบรนด์น้ำผลไม้ยอดขายอันดับหนึ่งแจกทองคำมูลค่ากว่า4 ล้านบาทถึง2ลุ้นด้วยกันค่ะ
2ลุ้นเลยเฉียบเลยมีลุ้นอะไรบ้างเนี่ย
ลุ้นที่1นะคะแจกทองคำหนัก25 สตางค์ทุกวันวันละ5รางวัลรวมทั้งหมด565 เซนค่ะ ลุ้นที่2นะคะแจกทองคำหนัก5 บาทจำนวน2รางวัลเพียงคุณพี่นะคะซื้อน้ำผลไม้ดีโดทุกรสชาติขนาด225 มิลลิลิตรหรือขนาด450 มิลลิลิตรแล้วก็สแกน QR code ใต้ฝาแค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำแล้วค่ะ ตั้งแต่ 15 เมษายน ถึง 12 สิงหาคม 2565 นะจ๊ะ
ดีเลยงั้นจัดมาเลย2โหลโอ้พี่อยากรวยไวๆ
ได้เลย
แต่ก่อนอื่นเอามาสักขวดก่อนหิวน้ำหิวน้ำ
นี่เลยค่ะ
ไม้ดีโด อ้าวนัทโอ้โหไปวิ่งมาเนี่ยน้อง
ใช่พี่ กำลังกระหายน้ำเลยเนี่ยพี่ น้ำผลไม้ดีโด้นี่อร่อยชื่นใจช่วยชีวิตผมไว้จริงๆเลยนะพี่
โอ้โหนี่ทำเนียนเลยเนี่ยไปซื้อมาให้ใหม่เลยยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
โอ้พี่ โอ้ยพี่
เป็นไรอะ
ผมวิ่งมาเมื่อกี้พี่ผมโคตรเจ็บเลยอะ
ข้อเท้าพลิกเหรอ
เปล่าพี่พอดีผมไปเจอคนที่ผมแอบชอบเขามาวิ่งกับแฟนเขาอะพี่ผมนี่โคตรเจ็บใจ
สมน้ำหน้าโอ้ยบ้านึกว่าเรื่องอะไร
อย่าเพิ่งเรียกสมน้ำหน้าผมดิพี่ผมยังเล่าไม่จบเลย
นี่เหรอ
ก็จากที่ผมวิ่งเสร็จอะพี่ผมก็เรียกมอเตอร์ไซค์วิน ผมก็ถามเขาว่านั่งไปแจ้งวัฒนะเท่าไหร่
เท่าไหร่วะ
บอกผม30 บาทพี่ผมก็ถามเขาอีกว่าแล้วถ้าผมยืนอ่ะเท่าไหร่
เขาว่าไง
แค่นี้เขาด่าผมไฟ เขาก็บิดมอเตอร์ไซค์ไปเลยอะพี่
โอ้ยนี่ถ้าเป็นพี่นะไม่บิดมอไซค์หนีด้วยพี่จะจอดตรงนั้นเลย
งง จอดรับผมวะพี่
จอดกระทืบเนี่ยโอ้ยจะบ้านี่อย่าให้พี่เป็นเหมือนเมื่อก่อนนะรู้ไหมฉายาพี่อะผ่านมาเป็นร้อยศพ
คนเหรอพี่
ไก่ เมื่อก่อนพี่อยู่ซอยมังกรแถวเยาวราชนี่
อ๋ออ๋อ
เชือดไปมือเป็นระวิงเลยนี่ ฉายาพี่
อะไรพี่
เชือดคอแล้วถอนขน
ขอน้องผมด้วยได้ไหมพี่ไม่ใช่แล้ว
เขาเจ้าของร้าน
เหรอ
ผัวฉัน
ไอ้นี่ก็ตาลอกแรกพาใจไม่ดีไปด้วยเนี่ย
ผมก็ถามว่าอาจารย์อยู่คนเดียวหรือเปล่า
อาจารย์อยู่คนเดียวแต่ที่เนี่ยร้านเขาเขาอยู่ด้วย
จานมาคนเดียว
เอ้า
ผมคิดว่าผมเห็นคนเดียว อาจารย์ก็เห็นใช่ไหม
อ๋อเห็นนานแล้ว
เหรอเจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน
สวัสดีครับ
เฮียหลานหลวงหลานหลวง
เฮียหลานหลวงเหรอครับ
ครับ
ครับสวัสดีนะครับ
พาอาจารย์ระแวงไปด้วย
ธุรกิจใหม่
ผัวหนูเองอาจารย์
กระพริบตาไว้ จะได้รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่
คือไม่ทราบว่า
ทำอะไร
เอาอะไรมาให้อาจารย์เจิม
แล้วเวลามาให้อาจารย์ดูเนี่ยอาจารย์คิดค่าดูอะไรแพงไหม
เรื่องนั้นน่ะไม่เป็นไรหรอก
อ๋อนี่จะให้อาจารย์เจิม
ฮะให้
หรือว่าไง
ทำอะไรทำอะไร
เจิมเลย ธุรกิจ
สินค้าตัวใหม่
ทำอะไรขาย
แมสทุเรียน
โอ้โห กลิ่นมันแรงไปเปล่า
คือผมอยากจะให้อาจารย์ลองใส่เพราะว่ารับรองว่ามันป้องกันโควิดได้ 100%
โอ้อาจารย์ไม่ชอบทุเรียนนะดิไม่กล้าใส่หรอกกลิ่นมันแรง
เอาเหรอ
เอ็งทำมาทำไมวะเนี่ยใครแนะนำเองแล้วเนี่ยฮะ
อาจารย์ ก็คือหน้านี้มันเป็นหน้าทุเรียนเห็นว่าคนนิยมทุเรียนกันอยู่
ลองแมสทุเรียนก่อน
ครับถ้าเกิดว่าเราได้เดินไปเราใส่ไปพอได้กลิ่นทุเรียนถ้ากลิ่นทุเรียนตลอดแสดงว่าเราไม่ได้ติดโควิด
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดใส่แมสทุเรียนไปแล้วถ้าไม่ได้กลิ่นแสดงว่าติดโควิด
โอ
อาจารย์ลองหน่อย
้ เฮ้ยไม่เอา ไม่เอาไม่เอาอาจารย์มีแล้ว
ผลิตภัณฑ์ใหม่ก็จะมาให้อาจารย์เจิมให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวขอคุณล
แต่ผมว่ามันจะไม่ได้มั้ง
องดู
ลองดูหน่อยลองดูหน่อยลองให้เขาหน่อย
ลองดูหน่อย
ไหนดูหน้าดิ
ไปดูสิ
เนี่ย
เอาดูชัดๆใส่ไว้ดิใส่ไว้ดิใส่คาดหัว
ใส่ไว้
อะไร
เอเลี่ยน
เอ๊ะ
อาจารย์
ผัว
คือเนี่ยอยากจะให้อาจารย์เจิมแล้วอย่างก็คือ
เอาคิดมันเป็นจิตจลักษณะให้อาจารย์ช่วยอะไร
ช่วยดู ดวงหน่อย
ดูดวง
ว่าธุรกิจของผมจะเป็นยังไงบ้าง
ได้ หันซ้ายดิ นั่นซ้ายเหรอ
นี่ซ้ายนี่
หันซ้าย
ไม่ใช่ซ้ายอาจารย์ดิ
อ๋อซ้ายอาจารย์เนี่ย
หันขวาไปนู่น หูยาวนะอายุยืน
ครับ
แต่จะเชื่อคนง่าย
ฮะ ไม่จริงอ่ะผมไม่มีอ่ะไม่มีทางผมไม่เคยเชื่อใครง่ายๆหรอกครับ
โดนหลอกประจำ โดนผู้หญิงหลอกประจำเปล่า
แบมือขวาให้อาจารย์ดิ
นี่ครับ
นะเห็นไหมเชื่อคนง่าย บอกให้แบมือก็แบ
นั่นไง
เราต้องหมดอีกเยอะนะต้องหมดอีกเยอะเรื่องผู้หญิงเนี่ยต้องระวัง
เหรอ
ต้องระวังนะ
ใช่มีอีกแล้วอาจารย์มีอีกแล้ว
ต้องระวังไว้
เขามีอีกแล้ว
แอบแอบซุกซุกซ่อนซ่อนเนี่ยระวังให้ดี
ใช่
เราอย่าไปรู้เรื่องครอบครัวอื่นดิ
หนูรู้มาล่าสุดเอาอีกแล้วเนี่ยเตือนพี่ชายเท่าไหร่ไม่ฟังเดี๋ยวหมดนะ
อันนี้เขาเตือนน้องเตือนเนี่ยถือว่าดีแล้วแค่นั้นนะ
เหรอ เอาเรื่องนี้ดีกว่าครับอาจารย์
ไม่
ก็เรื่องนี้ไงเรื่องดวงนี่ไง
ใช่ครับ
คนเราจะรวยนะมันจะมีพวกผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะฉุดลั้งดึง
ใช่
หลายครั้งนะหลายครั้งนะ
เราอยู่
ถูกต้อง
จำได้เปล่าหลายครั้ง
นะวันก่อนไปเล่นสนุกกลับบ้านดึกๆก็โทรคุยงุ้งงิ้งในรถ คุยกับผู้หญิง
อันนี้
ใช่ไหม
เมียเขาเปล่าพี่ต่ายเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ต่ายไม่รู้เรื่องเลย
คุยกับเมีย
อ่ะมาดูที่ดูมือ
ครับผม
ไอ้คน
เนี่ยพออำเรื่องจริงแล้วก็เลิกลัก
จริงป่ะเนี่ยไม่จริงเนี่ย
ไม่จริง
เออตีไม่แน่นหรอก
บอกให้พอได้แล้ว
เอาอันนั้นดีกว่าเกี่ยวกับ
มือเป็นอะไรมือเป็นอะไร
มื
เหมือนอยากต่อยคน
ออยากจะตบปากครับ
น้องมันหยอกเล่น
น้องเตือน
เกิดวันอะไร
วันยังค่ำ
วะ มาตลกกับอาจารย์ซะแล้วเนี่ย
ก็คือผมก็เกิดเอาจริงๆเลยผมเกิดวันศุกร์
อ๋อวันศุกร์เนี่ยผุดผ่องเหมือนทองทาบไม่มีบาปมีแต่บุญมาหนุนเกื้อจะมีวงวานและหวานเกลือจะคอยช่วยเหลือและเอาใจอายุเท่าไหร่
จะ55
พออายุ65ชะตาจู ตกราหูอมแฮกแบกกระถางตกที่นั่งห่วงซุยเร่งระวังติดตารางทั้งปีไม่ดีเอ่ย
ไม่ดี
ว้าไม่ครบนี่
ดวงไม่ดี ไม่ครบ
เอาประคำกับย่ามไปคล้องเลย
เฮ้ย
มาดูเก่งกว่าอาจารย์ได้ไงเนี่ย
อันนี้หยอกหยอก
เอา
คือตอนนี้ผมทำธุรกิจ
ทำธุรกิจ
อะไร
ของเดิมก็มีอยู่ไอติมทอด
โอ้ยไอติมทอด
ไอเต็มก็ดีได้อยู่กับความเย็นเพราะเราเป็นคนใจเย็น
เย็น
ใจเย็นยิ่งอยู่กับความเย็นยิ่งดีเลย
ใช่ครับก็คือข้างนอกมันจะร้อนข้างในมันจะเย็นเขาเรียกว่าหยางหยินมันคู่กันนะครับ
หยินหยางหยิน
หยินหยาง
หยางหยิน
หยาง
หยินหยาง
หยินหยางหยินหยางมันคู่กัน
เท่าไหร่ไอติมทอดราคาเท่าไหร่ตอนแรกทำ
ลูกเล็ก
แล้วเป็นไง
20 ลูกใหญ่ก็50ลูกใหญ่นี่พอทอดปุ๊บผ่ามาได้4ชิ้นไป2คนกินได้เลย
เอา
โอ้โหอิ่มทั้งผัวทั้งเมียทั้งพี่ทั้งน้อง
ไม่ต้องทอดอะไรบ่อยๆ
ครับผม ไม่ต้องทอดบ่อยๆ
แล้วเราใช้น้ำมันพืชไหม
ไม่ใช่เอาโทษที
น้ำมันพืชไหม
ถ้าใช้น้ำมันมวย
น้ำมันบวยจับ
เพราะบางทีคนเคล็ดมาพอกินไปปุ๊บมันก็จะขายเคล็ดได้ช่วยเคล็ด
อ๋อกินเพื่อคลายเคล็ด
แต่ทีนี้พอเห็นว่าน้ำมันมวยคนไม่ชอบก็เปลี่ยนผมทำเป็นน้ำมันปาล์ม
ฮะ
ปาล์มมี่
ไม่ใช่ปาล์มนี่ปาล์มใหญ่มากของผมนี่ปาล์มใหญ่มาก
ปาล์มใหญ่ขนาดไหน
ปาล์มปาล์มปาลาลามปาล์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 ม
เฮ้ย จะบ้าหรือเปล่า นี่ดีจะยิ่งใหญ่แล้วต่อไปจะรวยนั่นน่ะ
รวย
อลังการ
ครับ
เนี่ยเปิดตัวยังขนาดนี้เลยใช้น้ำมันขนาดนี้น้ำมันปาล์มเนี่ย
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอยากได้น้ำปลาแท้ตราปลาหมึกหน่อยนะครับ
รับกี่ขวดดีคะ
1 ขวดครับ
คุณพี่เอาเป็นสูตรไหนดีคะ
อ้าวมันแตกต่างกันยังไงครับ
นี่เลยค่ะสูตรนี้นะคะน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกฉลากเขียวจัดจ้านถึงใจสูตร original เหมาะสำหรับปรุงอาหารให้รสชาติหอมอร่อยเข้มข้นค่ะแล้วถ้าคุณพี่นะคะจะเอาไปทำส้มตำยำลาบหรือว่าต้มยำเนี่ยก็อร่อยจัดจ้านถึงรสถึงใจแน่นอนค่ะ
ดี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 อ้าวแล้วอีกสูตรหนึ่งล่ะครับ
สูตรนี้นะคะเป็นน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกฉลากเหลืองค่ะนัวได้ใจสูตรกลมกล่อมเหมาะสำหรับเหยาะ จิ้มเพิ่มรสชาติอาหารให้กลมกล่อมแล้วก็อร่อยค่ะ แล้วถ้าคุณพี่นะคะ จะเอาไปทำน้ำปลาพริก หรือน้ำจิ้มแจ่วก็เลิศไปเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะคุณพี่ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
ไอ้ดีมากๆเลยนะครับนี่ต้องลองทั้งสองสูตรเลยครับ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาผ่านกระบวนการหมักแบบธรรมชาติที่ถูกสุขอนามัยค่ะ ไม่ใส่ผงชูรส ไม่แต่งสี ไม่แต่งกลิ่น และที่สำคัญไม่ใส่วัตถุกันเสียค่ะ
เยี่ยมเลยครับ แบบเนี้ยตามหามานานแล้วครับ
น้ำปลาแท้ตราปลาหมึกทุกขวดนะคะ ได้มาตรฐานการส่งออก เพราะผลิตจากปลากระตักสดสดๆเนื้อแน่น ๆ เลยค่ะ
จัดมาเลยครับอย่างละขวด
ได้เลยค่ะ
ต้องลองต้องลอง เป็นอะไรอ่ะ เดินหน้าเศร้าเป็นปลาเก๋าสันเขื่อนเลย
โอ้โหเห็นหน้าเขาขนาดนั้นเลยเหรอ แหมจะไม่เศร้าได้ยังไงล่ะ อยากจะไปเมืองนอกอ่ะเมืองไทยมันร้อนอ่ะ
อ้าวอยากจะไปเมืองนอกไม่เห็นต้องเศร้าเลยนี่ครับ
ไม่ให้เศร้าได้ไงอ่ะพูดภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งแล้วไปคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
อ้าวนี่พูดอย่างนี้ต้องปูซะหน่อยแล้ว
อ้าวงั้นเธอเป็นตัวปูเดี๋ยวเราเป็นตัวกุ้ง
เฮ้ย ภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวลองถามดู
เออได้ได้
เดี๋ยวพี่ถามแล้วน้องตอบ
ใช่ได้เลย
ได้นะ
ได้
ภาษาอังกฤษนะ
ได้
อย่าง cat
ธริยา
ภาษาอังกฤษสิ
cat ธริยาอังกฤษ
โอ้โห เก่งซะด้วยไม่สอนแล้วดีกว่า
เอาจริงๆเลย
ได้นะ
ได้
ภาษาอังกฤษนะ
จ้า
cat
แมว
แก้ว
glass
class
class
คลาสอะไรเฮ้ยกล้อง
ห้อง คาเมล่า
เฮ้ยกล้องคาเมล่า
เออ
น้ำชา
tea
see
ดู
two
สอง
กระป๋อง
can
แฟน
ก็เธอไง
น่ารักแบบนี้แต่พี่พาไปเที่ยวสันเขื่อน
โอ้ยไม่ไปหรอกเผลอก็ผลักตกเขื่อน
โอ้ย
ต้องเลย
รู้ทันซะแล้วอ่ะ อันนี้เดี๋ยวไปอยู่บ้านพี่เดี๋ยวพี่จะชวนกินน้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
จริงหรือเปล่า
จริงสิ ชัวร์
แน่นอน
แล้วถ้าหอน
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวกัดเลยกัดแบบไม่เห่าอะเคยไหม
โอเคหมดเวลา
กิจการเอานี่ไปแมสไปด้วย
ไม่ผมวันศุกร์
วันศุกร์
เดือนธันวาปีมะแม่ดู
ยังไม่จบ
วันศุกร์ความทุกข์หามีไม่จะทำการสิ่งใดก็สมอารมณ์หวังหักสมัครสสก็ต้องดังเพราะที่นั่งตกเลขรัฐมนตรี นะพออายุ 65 ปีนี้เท่าไหร่55 55พออายุ 65ชะตาจูตกราหูอมแฮกแบกกระถางตกที่นั่งเก่าเจ้งเร่งระวังติดตารางฟรีๆไม่ดีเอ่ยต้องห่างเรื่องหญิงนิดนึงแค่นั้นเอง
ใช่
เรื่องหยินหยางหยินหยาง
อ่ะโอเคนะเดี๋ยวยังไงไปเดี๋ยวทำพิธีผูกดวงที่สำนักอาจารย์
ครับอาจารย์
วันนี้อาจารย์ไม่มีเวลา
ผูกดวงด้วยเหรอ
ผูกดวงดิ
เดี๋ยวผมจะดี
พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ขอให้โชคดี
ครับผม
หมดเวลานี่
หมดเวลาแล้ว
ไป
เชิญค่ะ กลับไปเลยค่ะ ไม่ต้องมามองตาค้อนค้อนทำไมพูดเรื่องจริง อย่าได้เวลาแล้ว
อ่ะมาเชิญ
แหวนของหนูเนี่ยลักษณะมันเป็นอย่างนี้ อาจารย์แล้วเฮ้ย นี่ฮะไล่ออกไปทีนึงแล้วนี่มันถึงคิวฉันแล้วจะให้อาจารย์หาแหวนมาทำไม
ก็มาหาอาจารย์ก่อน
เอ้ยคืออย่างนี้ฉันจะมาซื้อบะหมี่ไวๆจ้า
อ๋อจะมาซื้อบะหมี่ไวๆ
ใช่
รับรสอะไรดีคะ
เอาไวๆรสหมูสับค่ะอันนี้นะน้ำซุปกลมกล่อมแล้วก็หอมกลิ่นน้ำมันเจียว
ใช่ค่ะรสหมูสับซุปกลมกล่อมหอมน้ำมันเจียวเอารสอื่นด้วยไหมคะ
แล้วก็นี่เลยรสหมูสับต้มยำเนี่ยนะเปรี้ยวปรี๊ดอร่อยไปได้หอมกลิ่นมะนาวมาก
เดี๋ยวไปจัดการให้นะคะเชิญแซงคิวต่อได้เลยค่ะ
เอาไปแล้วกลับมาใหม่อีกอ่ะ
อาจารย์อยากได้ยาวิเศษจากอาจารย์นะครับ
ยา
ใช่ครับ
เป็นอะไรอ่ะ
ก็น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหิน ผมก็เป็นกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อย
โอ้ ยาวไปเล่าสั้นๆย่อๆพอแล้ว
ไอเจ็บคอมีเสมหะครับอาจารย์
เจ็บคอเหรอ
ครับ
มีเสมหะเหรอ
ใช่ครับ
ATK ยัง
A to Z มาแล้วค่ะ
กลับไปนี่ได้ไหม
สวอป สวอป ATK อาจารย์
กลับไปสวอปไหม ATK ไหม
สวอปแล้วค่ะ
แล้วขึ้นกี่ขีด
2 ขีดค่ะ
2 ขีดชัดชัดเลย
2 ขีด
ใช่
ไอ
ไอ
เจ็บคอ
ค่ะ
จมูกไม่ได้กิน
ค่ะ
2 ขีด
ลิ้นไม่รู้รส
ใช่ครับ
2 ขีด
เมียผมท้องใช่ไหมอาจารย์
โควิด ไปเลย ไป ไปออกไป ไปหาหมอเลย โอ้ยไม่เอา
ทางโน้นเลยทางโน้น
ลุกไปลุกลุก เอาเลยอยู่นี่ครับอยู่เฉยๆครับอยู่เฉย
จานแนวไหนนะคะ
แนวงัด
เฮ้ย
ดีเลยก็เลยอยากขยายพื้นที่
งูปากบาน ห่านยื่นคอ
เต่าเต่าเต่าติงน้องหน่อย
โคตรฉีก
ไอ้พูดพี่นัดไว้ไม่ใช่อย่างนี้ เต่า